เฮ้ย หาวคัก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง กับคนเลี้ยงหมา ช่อง Dog Story ครับผม มื้อนี้ก็พาเจ้าบุญหลงออกมาขี้มาเยี่ยวเหมือนเดิม ทำภารกิจประจำวันทุกวัน ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้าครับผม ก็พาบุญหลงออกมาขี้มาเยี่ยวเหมือนเดิม นี่บ้านน้อย กระท่อมน้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชีวิตว่าชีวิตอันสโลลีไลของเจ้าบุญหลงนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันสิเฮ็ดจั่งใดของมันแหน่ ก็ตามประสาหมาแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ย ถ้ามันรู้จักสิขึ้นไปหยังนี่บัดนี้ ขึ้นไปหยังอะลูก ฮะ อิหยังล่ะ หึ ขึ้นไปหยัง หึ ขึ้นไปอิหยัง ไสล่ะ ไสล่ะ ออกได้บ่บัดนี้ หึ แม่งเห็นแต่อันหน้าบัดนี้ ไหนสิออกได้ บูนไปหยังล่ะ พุ้นน่ะ หึ ออกมา เบิ่งน้องพี้ บูนไปอิหยัง โอ้ย พานคักเนาะมึงนี่ก็ได้ สมกับไอ้ตกลงมาจากเขาเนี่ย มักคัก มักป่า มักดงนี่ บูเล่นเข้าไป ไปสำรวจ สำรวจ สำรวจมันแล้ว สิพากลับคืนไปทำงาน ให้เวลา 10 นาที ให้เวลา 10 นาที ไปสำรวจให้มันแล้ว มีหยังแหน่ มีหยังบ่ เฮ็ดภารกิจให้มันแล้ว ไปขี้ไปเยี่ยว ไปแล่นเล่นให้มันเรียบร้อย 10 นาทีก็สิพากลับคืนแล้ว สำรวจเบิ่ง มีหยังบ่ มักเข้าป่าเข้าดงนี่ มักคัก มักหลาย ส่ำเด็กน้อยเอาโลด แอ่วยามมื้อเช้า แอ่วอยากออกมาขี้มาเยี่ยว ในเวลา 6 โมง เพิ่นฮู้จักเวลาเด้ ฮู้จักเวลา ฮู้จักเวลา พอเวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวก็สิแล่นมาแอ่ว สิถ่ายให้เบิ่ง เอ้ย มีหยังบ่ เบิ่งกันนะ มีหยังบ่ มีหนูบ่ กัดเป็นบ่ล่ะหนูก็ได้ บ่แม่นถืกหนูกัดดังอีกยากอีกละ <laughs> เจ้าบุญหลงครับ นี่ชีวิตของเจ้าบุญหลง ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อล่ะครับ ชีวิตหมาหลงเนาะครับ บ่แม่นหมาจร ตกลงมาจากเขา มีคนเขาเอามาเลี้ยงก็ไว้ข้างห้อง ก็เลยเลี้ยงไว้ บ่เลี้ยงก็เหลือโตน เหลือโตนสัตว์ มีหยังบ่ หืม น้องเอ้ย มีหยังบ่ลูก ไปขี้ไปเยี่ยวให้มันเรียบร้อยเด้อ สิพาไป สิพากลับคืนเด้อบัดนี้ ได้เวลาแล้ว อย่าหมุนเข้าไปแม่ โอ้ย ย้านงูตอดมึงเด้ ที่หมุนไปไสล่ะ ไปไสแล้วล่ะบัดนี้ ไสแล้วล่ะ พู้นน่ะ มาพานคัก มีหยังอยู่หั่นน่ะ ฮะ มีหยัง มาเว้ย พานคักเนาะมึงเนาะ ไป ได้เวลาแล้วบัดนี้ ก็สิพากลับคืนแล้วเด้อครับบัดพี่น้อง สิกลับคืนไปทำงานเหมือนเดิมแล้ว ให้เวลาออกมาเที่ยว มาแล่นเล่นมาขี้แค่มื้อละ 10 นาทีพอ เพราะว่ายังบ่ทันได้เลิกงานครับ เลิกงาน 8 โมงเช้า ไปแล้วครับ แล่นแล้ว โอเค ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับบัดนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าก็สิมาเล่นมาเที่ยวคือเก่าละ พามาเบิ่ง พาหมามาแล่นเล่น โอเคครับผม สวัสดีครับ